มื้อนี้ชีวิตบ้านๆ พามาขุดมันจ้า ขุดมันนั่น ขุดมัน เพิ่นเอิ้นหลายชื่อจ้า มันเลือดนกเพิ่นก็เอิ้น มันตีนช้างเพิ่นก็เอิ้น มันแหล่ มันเขากำ ขุดไปเฮ็ดหวานกันจ้า มื้อนี้พาขุดไปเฮ็ดหวานจ้า มาเบิ่งกัน เพราะว่าชีวิตบ้านๆ เฮ็ดโคกหนองนาเนาะจ้า นำข้างต้นไม้ เฮาก็จะเอามันนั่นมันนี่ลงไว้จ้า ถึงฤดูพฤศจิกาธันวา เฮาก็เริ่มมาขุดมันไปเฮ็ดกินกันจ้า อุ้ยตาย เสียมสับ นี่ล่ะจ้า ชีวิตคนบ้านนอก ชีวิตคนบ้านๆ กินอาหารตามฤดูกาลจ้า ขุดเผือกขุดมันไปต้มกับข้าวกับปลาตามฤดูกะ ฤดูนี้ก็สิแม่นอ่อมอีปูเนาะจ้า อ่อมอีปูเอ้ย ปลาข่อนเอ้ย ซะแล้วจ้า อยู่แบบบ้านเรา อยู่แบบอีสานบ้านนอก เบิ่งว่ามันสิเป็นหัวใหญ่บ่ โอ้ สับ ทำงานกะย้านเสียมหัก เห็นหัวแล้วจ้า ได้พาเบิ่งหัว พาเบิ่งหัวมัน จ้า หัวมัน มันจะเป็นสีแหล่ๆ จ้า เป็นสีแหล่ๆ มันเลือดนก เพิ่นเอิ้นมันเลือดนกกะเอิ้นจ้า มันเลือดนก มันเขากำ มีหลายชื่อเนาะจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้า เดี๋ยวสิไปนึ่งเฮ็ดหวานสู่กินจ้า